มาน้อย สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหลิวรถไถซิ่งครับวันนี้ก็ เกือบจะปิดฤดูกาลแล้ว ทีมงานนี้ครับยังไม่ปิดครับ รถสีหลังครับ <laughs>
โอ้ โตข้า
ร้อยซัด <laughs>
มันถึงกัน
โมกลาอยู่เพื่อนไทย
นะ ฮะ
โมมัน
มึงไง
อ๋อ
มาถึงกันยังไง
อันนี้เทกะสาย
มันหมด
9 โมงเนาะ นี่รู้
แต่มึงจองจบคือโว้กันนะ
อ๋อจะบอตะมือตัว แล้วก็ อันนี้ L ไม่ใช่ L สิรถ mu57 นะครับ โอ้ ไปเลย นี่ก็ เป็นนาของพี่โดมครับ มันเรียบเลย อันนี้ก็ L5018 เนี่ยคันนี้เขาอยากติดเทอร์โบครับ เดี๋ยวเขาไปดู ไกด์ไลน์จาง รถไถแชมป์ครับ ติดของช่างบิ๊ก ใหญ่มาก มาน้อย ทำไมมัน ไฟดันดินหน้ามันแปลกๆน่าจะใช้งานหนักๆครับ เราไม่รู้จะถ่ายคันไหนครับนี่ ให้นมทางนี้ก่อน นมแบบนี้ ครับ นี่ L50 ครับ อ๋อไม่รู้จะถ่ายคันไหนครับ แต่ที่มาลุ้นนี่คือว่านาฝั่งนี้ครับมีน้ำ โอ้โหลุย สภาพเราลุยมาก น่าจะปั่น2 รอบครับเพราะว่าหญ้าเยอะมาก ไปช้าครับ นี่ก็เป็นหน้าของเสียดมครับ <laughs>
โตนะ อายกไม้กับโอ้ยกไม้เหรอ
นี่ครับเสียดมครับดูทองเบอร์เรอเลยครับ <laughs>
ปืน
มือปืนรับจ้าง มา2 คันครับงานเร็ว แต่เรามาลุ้นนานี้ครับนานี้มีน้ำ ซึ่งรถไถแชมป์มา ลงไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนั้น น้ำมันยังไม่แห้งขนาดนี้นะ นี่ก็จะเป็น
มา
มือปืนครับ
แล้ว
โอ้ยเจ้าหลุด
อ๋ออันนี้ใช้เครื่องครับ
เลย
ไปแล้วครับสีดมของเรา อ๋อมันพ่นอย่างนี้นี่เอง อันนี้มาไหว้ปีรอบเนาะ มาไหว้ปีรอบ
น่าจะปีเลย
เพราะว่าหญ้ามันเยอะ นี่กันไปอยู่ได้ยังกรึงนี่ เหมือนมีจะมีงูอ่ะ พวกไอ้เนี่ย จอกเมา
โอ้ย
งูครับ
รู้จักครับรู้จัก
ไม่รู้งูอะไร
ใครรู้จักบ้างด้วย
ใครรู้จักก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ คันนั้นแรงครับ mu 47 เฮ้ย mu 57เฮ้ย ตั้งแต่เช้าลิ้นพันกันแล้ว เอ๊ะทำไมดูใบมีดเหมือนจะเก่าแท้ เดี๋ยวรอถามครับ เหมือนไม่ใช่ใบมีดมัน นี่ครับฝั่งนี้เขาหว่านจนขึ้น ถึงหัวเข่าแล้วนี่ <laughs> หันนึกว่านาผมฝั่งนู้น เดี๋ยวพาไปดู ก็หว่าน อันนี้ใช้เครื่องพ่นนะครับ เครื่องพ่นเนี่ยแถวนี้เราคิดเป็นไร่นะ ไร่ละ80 บาท เอาข้าวมาไว้ที่นาแล้วเขาก็จะเดินพ่น โอ้โหเสียงกระหึ่มครับ อ๋อนี่ปั่นสองรอบนะครับ ปั่นรอบเดียวไม่น่าจะ เรียบนะ ต้องสองรอบ ดู โรตารี่ครับ ก็หนักเครื่องอยู่นะ แต่ก็วิ่งเร็วนะ ดูครับสูสีกันเลย แต่นี่น่าจะได้เปรียบ วิ่งเร็วกว่า โรตารี่เนี่ยโอ้สมบุกสมบันมาก ส่วนมากแถวนี้ก็จะใช้เป็นเครื่องพ่นแบบนี้ นาตัวนี้น่าจะประมาณ4 ไร่นะ4 ไร่แบบเป๊ะนะ วัดแล้วได้4 ไร่จริงๆนะ <laughs> ไม่ใช่4 ไร่เฉพาะ ลมปากนะครับอันนี้วัดได้ เกือบจะไม่กลบนะ นี่ก็ถอดสกีกันหมดครับ โอ้ได้จะนับเหรอ <laughs> คือสีเดิมครับ นี่ครับ แต่ก็หนักเหมือนกันนะ หมดแล้ว เนาะ ผ่านสองรอบแต่ไม่รู้ว่าคิดราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะรอถามครับ เสร็จเดี๋ยวนี้แหละมาสองคัน เสียหลังครับ mu57 เทอร์โบเดิมนะ เทอร์โบเดิมแล้วก็ท่อเลด เสียงก็ไม่ดังมากนะ ท่อนี้ แล้วก็ L50 อยากติดเทอร์โบ ทีมงานนี้ก็ จับคู่กันไปครับเพราะว่า ตัว mu57 ครับจะจมบ่อย ต้องจับคู่กันไปครับ จะดึงกัน ส่วน L50 เนี่ยยังไม่มีเทอร์โบนะเพราะว่าจะติด ความจริงเนี่ยถ้าปั่นขวางได้ก็ดีนะ เพราะว่า ตอนแรกเราปั่นแนวนี้แล้ว ปั่นแนวนี้แล้ว อันนี้เรามาปั่นแนวนี้อีกเพราะว่านานี้มันใหญ่ครับทำ ปั่นไขว้ได้นะ มันปั่นแนวนี้ปุ๊บ แนวนี้ปุ๊บแล้วก็อีกทีก็ปั่นแนวนี้ แล้วแต่สเต็ปครับ แล้วแต่ทีมงาน เนี่ยออกหลังผมนี่ ออกรถมาแต่ทำงานดุมากครับ ผมล้อหน้าจะไปหมดแล้ว โลนแล้ว
แต่แค่คิดเรื่องไงอนุจะนางจะนับเลย
ดีครับ
โอ้ยเตี้ยให้เลย
มารีวิว พันธุ์ข้าวนี้ครับ สั่งมาจากเน็ตครับ
หลัง แต่ฮุบเลยถอดดิน
ข้าวพันธุ์ไก่ชน
เนี่ยต้อง
นี่เคอรี่มาส่ง
โอ้ยจะนางใจ แต่ไปเชียร์แต่ไม่ยังโอเค
กระสอบละเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว
กระสอบ
990 บาททอนตัง1,000ทอน10 บาท
โอ้ตัง1,100ทอน10 บาทน้ำหนักกี่กิโล25ป่ะ
25
โอ้25 กิโล990 บาท สั่งจากเน็ตนะครับอันนี้รวมค่าส่งยัง
รวมแล้ว
อ๋อรวมค่าส่งแล้วนะครับ
ถ้ามีรวมตายอะไรเอ้ย อันนี้แม่อันนี้พุ่ม
ไม่ใช่
นี่เวีย
<laughs> นี่ตัวนี้ เดี๋ยวเอากระสอบมาก่อน
โอ้ បានទៅទីមក
ขออนุญาตครับ
รับยืดครับครับเคยถามบ้างเลยเคยถามอยู่
ไปดูทางไหนไปดูรถมานะ รถมา ไม่อยู่
โอ้อันนี้สู้นะน้องไอ้เอ้ย
อ๋อทำเพื่อพี่น้อง
อะไร
นี่ครับ
โอ้ยว่ะจับพอเพียงไป
ข้าวเปลือกสำหรับไก่ชนอ๋อนี่แสดงว่าคนกินไม่ได้นะ
ไม่ได้
โอ้ ยับแต่หนอ ตรา แชมป์ไก่ชน น้ำหนัก25 กิโล990 บาทรวมส่ง สั่งจากเน็ต
จะมือตะเพลปันดวงนะผม
ไม่รู้มันจะออกยังไงครับมาดูผลงานตอนที่เกี่ยวนะ
เย็นหน่อย
อันนี้ก็ เครื่องพ่นครับ
แต่ก่อนเขาติ้งต่อ
เป็นรุ่นใหม่
8 เปิ้น
ลวกตัวโย
ลวกเด้
นี่นายจบ
โอ้คุณมีรอก
เนี่ย
บัดเอาไว้เพชรเอาไว้
ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่เป็นสเตนเลสข้างใน
ฮัลโหล
ใหญ่
ผักเพิ่มเยอะ
รุ่น เก่ามันจะ ลิ้นแคบครับ ข้าวถ้าไม่ได้
คำเปิดตะเกียเจีย
ไม่เป่านะครับก็จะติดง่ายอันนี้ก็สบายสบาย
มูติด
โมยาว
เออเตะบอลเตะบอลหมูมาบอลหมูจีนี่
รุ่นนี้ครับซื้อ
โมยาว
อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าครับเกือบ 3,000
โมยาวเลย
มันដាក់ทางមកផងមិញมันដាក់ทางមុំបានដល់ទេ ក៏គិតหน่อยเบอร์มาห่อเลย
เคอรี่มาส่งนะครับข้าวพันธุ์ไก่ชน
នោះប៉ះមរៃអីយូមរៃមរួលើ។